ทักทายสวัสดีจ้า มื้อนี้มาซื้อของพี่น้อง อีหยังพ่อใหญ่นี่ เจ้าสิซื้อข้าวสารมื้อหนึ่งกินเอง โอ้ เสิมาดูเนาะ
พอบ่
เจ้าคือสิดูหนึ่งแท้ หนึ่งกินเองติ จะเอาข้าวสารมาหนึ่งกินเองพี่น้อง
อันนี้คือราคา
นี่พวกกาแฟพ่อใหญ่นี่ หยิบเอาเลย เออ ซกใหญ่อยู่ข้างล่าง มื้อนี้มาซื้อของใช้พี่น้อง กาแฟ ขนม นมเนย เอาไปเอาตะกร้ามาใส่นำดีกว่า เออ เอาตะกร้ามาใส่ พ่อใหญ่เพิ่นสิซื้อข้าวสารเมือนึ่งกินเองพี่น้อง ข้าวสารเกรดดีเนาะ เอาอีหยังดัง เออ ได้ตะกร้ามาแล้ว มาทางนี้ มาทางนี้บัดนี้ เอาหยังแหน่ไป เออ ก็สิดูหนึ่ง เบิ่งพี่น้อง สิเอาหยังก็เอาไป เอาหยังแหน่พ่อใหญ่ ซื้อนม แล้วก็ได้นมกับกาแฟ
30 95 บาท
เอารถได้ ไปเอาแฟบกับปรับผ้านุ่ม ตามมา แฟบ แฟบ นี่แฟบ เด้ถุงขาวนะ เขาเคยใส่ถุงขาว ขาว สีขาว เออ เอา หยิบเอา หาเบิ่งปรับผ้านุ่มก่อน ปรับผ้านุ่มที่เคยใส่ ซื้อสามถุง อันที่มันเป็นสามถุงอะนะ ซื้อหนึ่งแถมสองอะนะ อันนี้ คอมฟอร์ตนี่ นี่ เออ แต่ว่ามันเป็นสามถุงเด้อ มันเป็นสามถุง อันนี้บ่แม่นดาวนี่ ดาวนี่ มันจะเป็นคอมฟอร์ต คอมฟอร์ต นี่ดิ นี่ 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 เออ ตัวนี้แหละ คอมฟอร์ต 119 บาท นี่เต็มตาแล้ว คอมฟอร์ต คอมฟอร์ต พี่น้อง ปรับผ้านุ่มใส่ยี่ห้อนี้เนาะ คอมฟอร์ต มื้อนี้ก็หยุด ก็ได้มีโอกาสได้มาซื้อของไว้ใช้เนาะพี่น้อง ซื้อของไว้ใช้ ของประจำบ้าน
มีต้นหัว
หาเอานี่ อันนี้ก็ถืกอยู่พี่น้อง หนึ่งแถมหนึ่งก็สิ 195 บาท หนึ่งแถมหนึ่ง 195 ฮะ ว่าจะได้ หมูแดงอะนะ
เป็นตะเปียน